วัฏจักรวัวกระทิงมาถึงแล้ว สวัสดีครับพบกับสู่ Cryptotalk ครับกับผม zacknowbody ครับผมเจอกันทุกวันครับ แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานจากแอดิเลดเซาท์ออสเตรเลียนะครับ ก็ต้อนรับสู่รายการที่จะอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ cryptocurrency เทคโนโลยีนะฮะ ข่าวสารเกี่ยวกับ NFT การลงทุนต่างๆนะฮะ แล้วก็ เอ ไอ ด้วยนะ เอามาฝากคุณแบบนี้ทุกวันเลยนะฮะ ก็เจอกันได้นะ แปดโมงเช้านะครับผม ก็ใครที่เข้ามาแล้วนะ กดไลค์กดแชร์นะฮะ ส่งต่อคลิปนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะ แล้วก็สามารถติดตามกันได้โดยการกด Subscribe และกดกระดิ่งครับนะคุณจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ที่เราเอามาอัปเดตให้ได้ดูกันนะครับผม วันนี้มีข่าวต้องบอกเป็นข่าวดีนะหลายๆคนที่ติดตามวงการคริปโตอยู่นะฮะ นักวิเคราะห์ยืนยันครับว่าวัฏจักรวัวกระทิงครับครั้งใหญ่ที่สุดได้มาถึงแล้วนะครับ ก็ตามรายงานการวิจัยครับ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาฮะบริษัท Bernstein Technologies นะครับแพลตฟอร์มสำหรับจัดเก็บแล้วก็แบ่งปันข้อมูลอย่างปลอดภัยในระบบคลาวด์ครับกล่าวว่าการล่มสลายของเว็บเทรด เอฟ ที เอ็กซ์ ครับคือตัวเร่ง bull cycle รอบใหม่นะของตลาดคริปโต แล้วก็ cycle ใหม่นี้ที่ว่านี้เนี่ย ก็ได้มาถึงแล้วด้วยนะครับข้อมูลวิจัยพบว่าการล่มสลายของเว็บเทรดคริปโตคือการทำความสะอาดครั้งสุดท้ายครับ แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่สอนให้นักลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัลตระหนักถึงความสำคัญของการกระจายอำนาจ แล้วก็การดูแลกระเป๋าเงินด้วยตนเองนะครับ นอกจากนี้เนี่ยรายงานดังกล่าวยังพูดถึงความอ่อนแอในในภาคการธนาคารของสหรัฐนะครับ ที่ทำให้เงินฝากไหลออกจากภาคธนาคารมากขึ้น อีกทั้งการประกาศปิดกิจการของธนาคารยักษ์ใหญ่ในสหรัฐเองก็ยังนำไปสู่ความกังวลเกี่ยวกับการรวมศูนย์ของเงินนะครับ ความเคลื่อนไหวที่อาจเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นด้านธนาคารหรือในด้านของอำนาจทางการเงินนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนช่วยสนับสนุนบิตคอยน์อย่างสมบูรณ์แบบครับ ในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัยควบคู่ไปกับทองคำนักวิเคราะห์ เกาทัมนะชากานีแล้วก็มานัสอากาวอลนะฮะเขียนระบุในรายงานการวิจัยนะว่า ตามที่บอกไปเลยนะฮะว่าเขา เขาบอกว่าปัญหาเนี่ยมันจะช่วยนะทำให้แบบความสำคัญของ Bitcoin เนี่ยถูกมองเห็นได้มากขึ้น ผมว่านี้เป็นเป็นเรื่องจริงนะยิ่งยิ่งช่วงไหนมีปัญหาเกี่ยวกับระบบการเงินมากเท่าไหร่ คนยิ่งหันไปสนใจในเรื่องของ เงินทางเลือกใหม่กันมากขึ้นนะครับ ก็ตามข้อมูลของ CoinDesk นะครับ Bitcoin มีราคาเพิ่มขึ้นกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ฮะโดยมีราคาเพิ่มขึ้นมากถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคมครับท่ามกลางความล้มเหลวของธนาคารหลายแห่งในสหรัฐนะครับ ในขณะที่ Ether เนี่ยราคาเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อเทียบกับเป็นรายปีนะ การอัปเกรด Shapella ของ Ethereum ที่เปิดตัวไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ ยังทำให้เหรียญ Ether ครับมีราคาเพิ่มขึ้นกว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับก็สิ่งนี้ทำให้เหรียญเอาคอยอื่นๆในตลาดเนี่ยมีราคาเพิ่มขึ้นตามมาด้วยนะครับ ก็เบิร์นสไตน์ครับระบุเลยครับว่า cycle ใหม่ยังไม่ได้มาเยือนตลาดคริปโตอย่างเต็มที่ฮะแต่ก็มีปัจจัยด้านบวกหลายประการที่ ส่งเสริมให้เกิด bull cycle ครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับ ก็เบิร์นสไตน์เองก็กล่าวอย่างนี้ครับว่าโอกาสในการสร้างสถาบันกองทุนรูปแบบใหม่บนเครือข่ายบล็อกเชนยังคงเป็นเป้าหมายที่คู่ควรและผู้เข้าร่วมตลาดอย่างจริงจังก็ยังคงมุ่งเน้นไปยังการลงทุนในระยะยาวนะครับ ก็ มีการเสริมอีกครับว่านี่จะเป็น crypto cycle ครับ ครั้งแรกนะที่ทุกคนจะเห็นการมีส่วนร่วมจาก นักลงทุนและก็สถาบันชั้นนำนะครับ มันอาจจะเป็นต้องบอกไงดีถึงเวลาแล้วเออมันถึงเวลาแล้วที่ ต้องมีการร่วมมือกันของของคนรุ่นหนึ่งด้วยนะที่เป็นนักลงทุนนะฮะที่เข้ามาในในตลาดในช่วงนี้แล้วก็ นักลงทุนกลุ่มสถาบันเองก็ตามนะครับเพื่อที่จะทำให้นะครับ ในเรื่องของอำนาจการต่อรองนะในเรื่องของการเงินต่างๆเนี่ยมันมันเปลี่ยนผ่านมาสู่ยุคดิจิตอลสักทีนะไม่ใช่ ยังคงติดค้างอยู่ในยุคของการรวมศูนย์นะรวมอำนาจไปที่กลุ่มธนาคารเพียงเดียวนะครับ ก็คุณคิดเห็นอย่างไรฮะกับเรื่องนี้นะคิดว่า เฮ้ยวิกฤตที่มันเกิดขึ้นมันจะทำให้เงินดิจิตอลเนี่ย เป็นที่รู้จักมากขึ้นยอมรับมากขึ้นแล้วราคามันกลับมากลายเป็นตลาดกระทิงได้จริงหรือเปล่ายังไงก็คอมเมนต์เข้ามากันละกันนะครับผม หวังว่าคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์กับคุณนะฮะยังไงก็ support ช่องนี้ด้วยอย่างเป็นทางการฮะกดปุ่ม join เป็น member ไปรายเดือนฮะหรืออยากจะเพย์เป็นครั้งคราวก็ได้โดยการโอนมาเป็น ยู เอส ดี ที แล้วก็ บี ยู เอส ดี นะฮะแค่เลื่อนไปใต้คลิปนี้ฮะ copy wallet ที่ให้ไว้แล้วก็โอนได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ